จะมาจำลองเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในเทศกาลสงกรานต์
ไปอาบน้ำไหมครับ
เราไปเราไป
ไปอาบน้ำไหม
โอ๊ยร้อนถามนักถามหนามาจีบแน่เลย
เอาอีกแล้ว เลิศ เอาอีก เอาอีกจัดเต็ม เลิศ
ดังอีก หยุดเดี๋ยวนี้ ว้ายเอาอย่างนั้นเลยเหรอคุณพี่ เอ้ยไม่ได้นะคะคุณพี่หยุด
วันนี้ผมไม่ได้มาสอนโยคะนะครับ แต่ผมจะมาแนะนำน้องๆมี ห้า ตัว ก็น้องหมาเปรียบเสมือนพี่น้องของผมนะครับ ใช่เพราะเขาก็อยู่มาเหมือนพี่น้องจริงอยู่กันมานาน เรียกเขาก็เรียกน้องครับ ไม่ได้เรียกลูก เพราะว่าเรายังไม่อยากแก่เนาะเรียกเป็นพี่น้องพอแล้ว แต่เอลฟี่นี่คือจะค่อนข้างตื่นเต้นเวลามีคนมาบ้านอะไรเงี้ย อุ้มปุ๊บเขาจะฉี่ทันที ลองเลยไหม
วันนี้นะคะเจนจีจะพากิสโมแล้วก็สาวๆ Pet Lover by Jerhigh มาเล่นสงกรานต์กัน เย้ และวันนี้นะคะเจนจีก็จะมาจำลองเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในเทศกาลสงกรานต์ให้ทุกคนได้ดูกัน บอกเลยว่าจำลองนะจ๊ะจำลอง no drama นะจ๊ะ แล้ววันนี้กิสโมก็แต่งตัวหล่อมาเลยนะคะ มีทั้งแว่นแล้วก็เสื้อมาด้วยค่ะเย้
เพื่อนฉันคนนี้มันชื่ออีเมอาหอยใหญ่ น่ารักสดใสจะมีหัวใจไว้กินเพียว ออกเที่ยวที่ไหนไม่มีทางจบแค่ขวดเดียว เอาละคืนนี้มีเจตุ้มเลงแน่ๆเชียว สักเดียวไปแล้วมันก็เริ่มปันลันตันตันมันบอกคืนนี้อยากได้แฟนแล้วนี่ต้องทำยังไง หัวใจก็มาหัวจีก็มากูไม่ไหวเฮ้ยนี่มันเป็นไปได้ไงอีเมมันเต้นยัวแล้ว เมลอนอีเมลอนเมลอนเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเมลอนอีเมลอนเมลอนเลยสู้เขาสู้เขาสู้เขา
เพื่อไม่ให้เป็นการรอช้า เดี๋ยวเราไปพบกับสถานการณ์จำลองในช่วงวันสงกรานต์ที่คุณและน้องหมาอาจจะต้องพบต้องเจอกันค่ะ เหตุการณ์ที่หนึ่งจีบสาวแต่เอาหมาบังหน้า
ฮัลโหลเธอ
อย่าอย่า
ชื่ออะไรครับ
อุ้ยชื่ออะไรคะ
เออน้องหมาชื่ออะไรครับ
เออเออชื่อกิสโมค่ะ
กี่ขวบแล้วครับกี่ขวบแล้วครับ
สามสามพี่ไอ
โอ้
ไอจอมันไม่ดีไอจีได้ไหมอ่ะ
โอ้ยขนยากอย่างนี้ดูแลไงอ่ะ
ดูแลยังก็ก็เดี๋ยวเสร็จแล้วก็พาไปอาบน้ำ
มีคนพาพาน้องไปอาบน้ำยังครับ
พาเราไปก็ได้
จ้า
จีบเพื่อนเราหรอ
หยุดหยุด
ไปไปไปครับไปไหมครับ ไปอาบน้ำไหมครับ
เราไป
ไปอาบน้ำไหม
ข้อมูลก็มีใน Google ถามนักถามหนามาจีบแน่เลย ต้องระวังนะคะ ไม่ใช่แค่จีบจริง ๆ หรือจีบเล่นๆนะเขาอาจจะเป็นมิจฉาชีพก็ได้ แต่ก่อนที่จะระวังมิจฉาชีพอะระวังคนของเราก่อน แอลหนุ่มไม่ไหว
เดี๋ยวก่อนจ้า
แหมไม่ต้องกลัวจ้า แค่จะยืมหมาแอบผู้ชายแถวนู้นเอง
โอ้ คุณแม่ สวัสดีค่ะทำไมไม่บอกตั้งแต่แรกอ่ะให้ยืมเลยอากิสโม
เหตุการณ์ที่สองแว้นมากับหมา ห้ามเล่นแป้งสาดน้ำกันนะจ๊ะ
หยุดนะ สงกรานต์แบบเนี้ยไม่ควรเอาน้องหมาขึ้นมอไซค์เพราะมันอันตรายมากๆเลย มันจะเกิดอุบัติเหตุค่ะทุกคน ลง ว้ายเอาอย่างนั้นเลยเหรอคุณพี่ ไม่ได้นะคะคุณพี่หยุดเฮ้ย เล่นแป้งอะเล่นอย่างนี้ไม่ได้มันอันตรายเดี๋ยวมันเข้าตาหูจมูกจะทำยังไง แบบน่ารักสวยๆก็พอขอใส่อุปกรณ์แป๊บนึงนะคะ ได้เลยค่ะคุณพี่ ขอบคุณค่ะ นี่น้องหมาก็ใส่เหมือนกันนะคะ
ใส่เพื่ออะไร
ใส่ป้องกันไม่ให้น้ำเข้าตาค่ะวันนี้กินหมด ถอดแล้วถอดแล้ว
เหตุการณ์ที่สามเสียงดังแบบนี้อุ้มหมาหนีดีกว่า
ดังอีก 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 หยุดเดี๋ยวนี้ หยุด หยุดฉันบอกให้หยุด จริงๆน้องหมานะคะเขามีประสาทการรับรู้กันได้ยินมากกว่าคนถึงสี่เท่าเลยเพราะฉะนั้นนะเวลาได้ยินเสียงพลุหรือว่าเสียงฝนตกฟ้าร้องอ่ะกิสโมก็จะกลัวเป็นพิเศษเลย อย่าทำร้ายน้องหมาได้ไหมคะ ได้ไหมคะปกติเขาก็ไม่ได้ยินเสียงดังขนาดนี้ค่ะทุกคนถ้าพาน้องหมามาเล่นสงกรานต์ด้วยโปรดระมัดระวังในเรื่องการใช้เสียงด้วยนะจ๊ะ เต้นแบบเบา
เบาอีไม่ต้องดังแล้ว ทำไม ส่งมาทำอะไรแบบนี้
ถ้าอยากเสียงดังก็ไม่ต้องพาน้องหมามานะจ๊ะ
เหตุการณ์ที่สี่เม็ดแมงลักน้ำแดง
เล่นอะไรกันดีกว่า
เม็ดแมงลักเอาอีกแล้ว
เลิศ
เอาอีกไหม
เอาอีกจัดเต็มจะได้แบบ
หมดซอง
เลิศ ใส่น้ำเยอะๆจะได้แบบติดหนึบติดใจ
กิดโดนแน่
ใส่เข้าไปอีกใส่เข้าไปอีก รับรอง ติดหนึบอาจารย์ sorry น้ำแข็งแล้วเม็ดแมงลักแล้วน้ำหวาน
เนี่ย
พร้อมเลิศ
เลิศ กินเสร็จแน่
เหนียวหนึบกำลังดีเทมาเลยจ้ะน้ำหวานเอาฉ่ำๆ
ทำอะไรกันหรอ
ให้เขาติดใจ
จะได้อะไรสนุกสนุก
เอาปลาปุ๊บติดปั๊บเอาปลาติดปั๊บ
พอดีผู้ชายหล่อมา
เล่นไหม
หยุด สงกรานต์เนี้ยไม่ควรนำสิ่งแปลกปลอมมาเล่นในสงกรานต์มันเป็นอันตรายเราควรใช้น้ำสะอาดในการเล่นสงกรานต์เท่านั้นนะเพราะว่าสิ่งแปลกปลอมหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันจะทำอันตรายให้ต่อตัวเราคนรอบข้างรวมถึงสัตว์เลี้ยงของเราด้วยค่ะเพราะเม็ดแมงลักเนี่ยมันจะติดขนกิสโมได้มันติดปั๊บติดปุ๊บติดปุ๊บปุ๊บติดปั๊บปั๊บติดปั๊บปั๊บติดปุ๊บปุ๊บแล้วไม่ได้เลย
งั้นเอาไปทำอะไรอ่ะกินไหม
ใส่น้ำแข็งมา
โอเค
เอาน้ำแดงด้วยเอาน้ำแข็งเยอะๆเยอะๆเยอะๆเอ้ยน้ำแดงเยอะ
ไปแล้วไปแล้ว
โอ้ อ่ะคนคนด้วยคนคนคน อ่า อืมอะไร
ชื่นใจ
เงี้ย จ้ะเท่านั้นแหละ <laughs> ทำไมมันร้อนอ่ะ
ไอ้ป๊อกมันใช้น้ำร้อนในการแช่
ได้ข่าวว่าคุณชอบหมา ผมชอบหมา คุณชอบไหมอ่ะ ไม่ได้เป็นหรอกต่องสิทธิ์ฉอยเวลา
เหตุการณ์ที่ห้าปาลูกโป่งน้ำใส่กันเจ็บทั้งคนเจ็บทั้งหมา
กดไลค์อ่ะชวนจ้าข้างหูไปดูจ้าทิ้งจ้าสักทีได้ไหมอ่ะโอ้ยพี่น้องน้อยเสือท้องน้อยผมนับแบงค์พันไม่ได้นับแบงค์ร้อยเต้นร่อนเอวมันกันเลี้ยงกับออยอยากจับเมลอนมาซอยอ่ะแล้วก็หั่นแล้วก็หั่นแล้วก็ซอย
นะคะ การปาลูกโป่งน้ำเนี่ยมันไม่ดีนะคะทุกคน มันเจ็บมาก มันอาจจะก่อให้เกิดอันตรายต่อคน แล้วก็น้องหมาของเราได้ เก็บ เก็บค่ะคุณพี่ เก็บลูกโป่งให้หมด โอ้ เออสนุก
เหตุการณ์ที่หกดูแลน้องหมาหลังเล่นน้ำสงกรานต์
หลังจากเล่นน้ำเสร็จแล้วนะคะ น้องหมาของเราเปียกๆแบบนี้เจนจิก็ไม่ลืมพกผ้าเช็ดตัวนะคะ หรือว่าไดร์เป่าขนสำหรับสุนัข ถ้าไม่มีสำหรับสุนัขของคนก็ได้เหมือนกันนะคะ จะได้ป้องกันการเกิดเชื้อรา การเกิดโรคผิวหนัง หรือว่าความอับชื้นในสุนัขนั่นเอง น้องหมาของเราจะได้สบายตัวขนสวยด้วยนะจ๊ะ แต่ก่อนที่จะไปเช็ดตัวเป่าขนนะคะ เจนจิจะพาทุกคนไปเจอกับคู่หูคนดังนะคะ อากาศก็ฮอตแล้วแต่คนนี้ฮอตยิ่งกว่าค่ะ คุณครูเจนะคะ เป็นคุณครูสอนโยคะ แล้วเขาก็มีน้องหมาของเขามากมายเลยค่ะ ไปดูกันค่ะว่าอากาศจะร้อนหรือว่าครูเขาจะฮอตมากกว่ากันนะคะ ในช่วงคู่หูคนดังค่ะ มากิสโม เช็ดตัว ถ้ามีผ้าไมโครไฟเบอร์ก็จะดีมากๆนะคะ เป่าขนอยู่ เป่าขนพิชมออยู่ เป่าขนเสร็จมาเป่าผมต่อนะ
สวัสดีครับผมครูเจเจก็คนนี้ผมสอนโยคะสอนตั้งแต่พื้นฐานแล้วก็สอนถึง advance นะครับสอนตั้งแต่จัดปรับร่างกายทั้ง private และออนไลน์ วันนี้ผมไม่ได้มาสอนโยคะนะครับแต่ผมจะมาแนะนำน้องๆมีห้าตัวตัวนี้จะเป็นชักกี้นะครับอายุสิบหกปีแล้วนะอันนี้จะเป็นชื่อกันดั้มตอนนี้ประมาณ สี่ห้า ปีแล้วนะครับอันนี้จะเป็นใจแอนแล้วตัวนี้จะเป็นเอลฟี่นะครับตัวนี้ชื่อชาโค ชักกี้จริงๆเมื่อก่อนเขาเนี่ยไม่ค่อยไม่ค่อยดุนะจริงๆเป็นคนเรียบร้อยแต่ว่าเหมือนตอนนั้นเขาผ่าตัดอะไรเงี้ยแล้วเขาเปลี่ยนเลือดมาแต่ช่วงนั้นหลังๆนั้นก็ดุเลย นะครับ แต่ก็นิสัยดีตัวนี้ก็จะค่อนข้างติดแม่ นิสัยดีเหมือนกันแต่เห่าเก่งตัวนี้เหรอชอบเล่นของเนี่ยชอบเล่นฝาชอบเล่นชอบเล่นไปเรื่อยชาโคนะครับ โอเคตัวนั้นก็จะค่อนข้างติดฝาแฝดตัวนี้ชื่อเอฟฟี่ ฝาแฝดของผมตัวนี้ก็จะค่อนข้างเข้ากับใครก็ได้นะ แต่ก็ใช่แต่เห่าเก่งไง ไม่ใช่นะ นี่ไงนี่ไง กิจกรรมแสบสุดๆน่าจะเป็นกันดั้มเพราะว่าอยู่มาสักพักแล้วตัวนี้แสบสุดชอบกัดชอบกัดแขก ไม่ค่อยเห่าแต่กัดกัดเลย ถ้าวีรกรรมแสบก็จะเป็นชาโคเนาะเขาจะชอบเอาของไปซ่อนแบบขนมอะไรอย่างเงี้ยคือบางทีก็ตัวเองก็หาไม่เจอหรือบางทีเราไปเราไปหยิบมาเก็บเงี้ยเขาก็หาไม่เจอเนาะแต่เอลฟี่นี่คือจะค่อนข้างตื่นเต้นเวลามีคนมาบ้านอะไรเงี้ย อุ้มปุ๊บเขาจะฉี่ทันที ลองเลยไหม ตัวนี้เอาไปสตู คือที่สตูที่ผมพาไปอยู่ตรงอารีก็อันนั้นคือพาสุนัขไปได้อะไรเงี้ยนักเรียนอยากให้พาไปเขาเห็นเราถ่ายลงอะไรเงี้ยเขาเอ้ยพามาหน่อยเราก็เลยพาไปเพราะบางทีถ้านักเรียนเยอะเราก็เกรงใจไงเราก็ต้องหาคนที่แบบว่าคนไม่เยอะคลาสคนไม่เยอะก่อนเดี๋ยวไม่มีสมาธิเรียน สำหรับผมจะชอบใจแอนนะกับชาโคผมว่าเขาเรียบร้อยคนเนี้ยอ่ะเขาน่ารัก ไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยแบบเห่าเยอะเท่าไหร่
เรียบร้อยแล้วครู
อืมเรียบร้อยแล้วเนี่ย <laughs> เรียบร้อยสุดแล้วเนี่ย ฮะแต่ตัวนี้ฉลาดสุดไงฉลาดนะคนเราผมเขาว่าฉลาดสุดชาโคเอามานี่ ชาโค
ไหนครูบอกเรียบร้อย
ไม่ไหวแล้วแหละ วุ่นวายมากเลยอ่ะ ใช่ตัวนี้ก็ผมก็ รักเขาแหละตัวนี้สุดแล้วเพราะว่าเราอยู่มานานอยู่มานานมากๆแล้วตั้งแต่เรายังเด็กแบบยังจำไม่ได้เลยมั้งปสามปสี่อะไรเงี้ย ก็อยู่ด้วยกันมานานพาพาไปไหนมาไหนมาเยอะกิจกรรมยามว่างเออก็จะมีพาเขาออกไปเดินอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอันนี้เขาเป็นหมาเล็กเราก็จะมีเข็นเขาออกไปเดินข้างนอกบ้างแต่ก็ ผมบางทีผมไม่ค่อยอยู่บ้านเนาะแต่คุณแม่จะมีแบบพาเขาออกไปนั่งรถเล่นทุกวันพาไปวัดพาไปอะไรใช่บางทีแม่ก็จะไปกับคุณแม่พาไปห้างพาไปอะไรอย่างเงี้ยเพราะเดี๋ยวนี้ห้างเขาก็ให้พาน้องๆเข้าได้ ผมเคยพาหมาเล่นโยคะไหมผมเคยลองแล้วเพราะผมเคยดูวิดีโอที่เขาสอนหมาแต่ผมไม่ไม่รอดครับเขาไม่ยอมทำอะไรเงี้ยเขาก็แค่นอนเล่นของเขาผมเคยเห็นคลิปวิดีโอฝรั่งเขาก็พาน้องเล่นนะเขาก็เขาก็ดูแบบว่าน่าจะฝึกมาระยะหนึ่งแล้วอะไรเงี้ยผมผมอยากฝึกเขาอยู่นะครับน่าจะต้องฝึกชาโคก่อนละ ดูดูหน่วยก้านดี การที่ผมฝึกโยคะแล้วมีน้องอยู่ข้างๆก็รู้สึกว่าเออมันเป็นการ challenge ตัวเองเพิ่มขึ้นเนาะเพราะว่าต้องใช้สมาธิเพิ่มขึ้นเนาะแต่บางทีเขาก็นิ่งบางทีเขาก็วุ่นวายอะไรเงี้ยเราก็ต้องฝึกแบบว่าเออความอดทนเพิ่มขึ้นเออฝึกว่าโอ้โหมีสมาธิเพิ่มขึ้นแต่แอน ตายแล้ว สำหรับตัวผมก็เราก็เป็นครูโยคะเนาะเราเรื่องการทานอาหารเนี้ยเราก็ต้องค่อนข้างที่จะดูแลตัวเองนิดนึงเหมือนน้องหมาก็เหมือนกันคุณแม่ผมเวลาทำก็ทำดีกว่าผมอีกอกไก่อะไรก็ทำแบบสะอาดอะไรเงี้ยบางทีก็มีให้ทั้งอาหารสดแล้วก็ให้ทั้งอาหารเม็ดให้ทั้งข้าวรวมผสมกันไปแล้วแต่มือ ก็น้องหมาเปรียบเสมือนพี่น้องของผมนะครับก็บางทีเราก็มีเออเขาก็ทำให้เราโกรธบ้างทำให้เราหงุดหงิดบ้างแต่เราก็ก็ต้องปล่อยกันไปเนาะใช่เพราะเขาก็อยู่มาเหมือนพี่น้องจริงอยู่กันมานานแท็กกี้ก็อยู่มาสิบหก สิบห้าปีตั้งแต่ป สามอะไรอย่างเงี้ยเรียกเขาก็เรียกน้องครับไม่ได้เรียกลูกเพราะว่าเรายังไม่อยากแก่เนาะเรียกเป็นพี่น้องพอแล้ว เรียกแม่ก็เรียกเขาลูกไงเราก็เรียกเขาพี่น้อง ก็ถ้าถามว่าเลี้ยงน้องได้อะไรก็ได้ความวุ่นวายเนาะกลับมาจากบ้านเนาะสอนมาก็วุ่นวายเหมือนเดิม นะครับแต่เราก็เห็นเขาเราก็หายเหนื่อยเนาะ ก็สำหรับใครที่สนใจฝึกโยคะนะครับก็ไปติดตามผมได้นะครับ ไอ จี J เลขสองแล้วก็ตามด้วยโยคะนะครับถ้า Facebook ก็เป็น เจ เจ แล้วก็โยคะนะครับทัก inbox มาได้เลย
เอ้ยเล่นน้ำมาเหนื่อยๆน่ารักขนาดนี้เป็นเด็กดีขนาดนี้ต้องให้รางวัลค่ะ จินจิเลยพก Jerhigh Freeze Dried Chicken นั่นเองนะคะ ดูทำจากเนื้อไก่ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ เป็นชิ้นๆแบบนี้เลย สามารถให้เป็น snack แบบนี้ หรือว่าจะแช่น้ำเป็นเนื้อนิ่มๆให้เขาทานเล่นก็ได้นะคะ หรือว่าจะโรยในอาหารของเขาก็ได้ อืมเขาน่าจะหิวจัดแหละ อร่อย นอกจากรสไก่นะคะ ก็มีรสตับวัวด้วยนะคะ แล้วแต่น้องหมาชอบเลย ถ้าน้องหมาแพ้เนื้อไก่ก็ไปกินตับวัวหอมอร่อยเช่นกันเลยนะคะกิสโมก็ชอบเหมือนกันทำจากเนื้อไก่แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เป็น human grade ด้วยค่ะ อุดมไปด้วยโปรตีนปราศจากสารปรุงแต่งผ่านกระบวนการผลิตด้วยนวัตกรรม freeze dry ช่วยคงความสดใหม่ รักษากลิ่นรสและสารอาหาร เรียกได้ว่าคุณค่าความอร่อยจากผลผลิตธรรมชาติที่แสนพิเศษเลยค่ะ สงกรานต์นี้นะคะ อากาศร้อนๆนะคะ ก็อย่าลืมดูแลในเรื่องของอุณหภูมิของสัตว์เลี้ยงของเราด้วยนะคะ ในเรื่องของ heat stroke นะคะ อากาศร้อนๆก็ให้เขาอยู่ในที่ที่มีอุณหภูมิต่ำวางน้ำเย็นใส่น้ำแข็งให้เขาด้วยนะคะ หรือว่าถ้าสังเกตอาการแล้วมีอาการเข้าข่ายว่าจะเป็น heat stroke นะคะ อย่าลืมพรมน้ำให้เขาตัวอุณหภูมิลดลงนะคะ แล้วก็รีบพาไปหาหมอค่ะ ถ้าสมมุติอาการเกิดแล้วนะ ต้องมีสติค่ะทุกคน แล้วก็สงกรานต์นี้นะคะ ถ้าใครเดินทางไปไหนไกลๆนะคะ ก็ขอให้ปลอดภัยทุกคนด้วยนะคะ เมาไม่ขับง่วงไม่ขับนะคะทุกคน เย้
Wish wish ก่อน wish ก่อน
วิชขอให้รายการ Pet Lover by Jerhigh โด่งดังยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็มีรายได้เยอะๆ รวยขึ้นกันทุกคนค่ะ
แล้วของตัวเองล่ะ wish ของตัวเองก่อน
ขอเยอะแล้วขอหลายเจ้าแล้ว ขอส่วนรวมนะคะอ้าวเป่า ขอบคุณค่ะ
Happy birthday ค่ะ เย้
คือหน่วยของเราเนี่ยเป็นหน่วยใช้งานสุนัขทหารหน่วยกองพันสุนัขทหารเป็นหน่วยใช้งานสุนัขทหารในการสนับสนุนภารกิจกองทัพบก เพราะฉะนั้นเนี่ยขนาดเล็กที่สุดเลยก็คือ หนึ่ง ชุดสุนัขทหาร ประกอบไปด้วย หนึ่ง คนกับ หนึ่ง ตัวสามารถทำงานได้ แล้วที่ทำอนุสาวรีย์ไว้เนี่ยก็เพื่อเป็นการระลึกถึงกำลังพลที่เสียชีวิตระหว่างการปฏิบัติหน้าที่ แล้วก็สุนัขทหารที่เสียชีวิตระหว่างการปฏิบัติหน้าที่นะครับสำหรับชื่อคนจะอยู่ด้านซ้าย แล้วก็สุนัขทหารจะอยู่ด้านขวา อันนี้เป็นสุนัขที่เกษียณอายุแล้วครับ แล้วก็เวลาจะออกกำลังกายเขาออกกำลังกายหนักไม่ได้ก็ใช้ธาราบำบัดแบบคนนะครับแบบเดียวกัน คือพวกนี้เวลามาวิ่งอ่ะไม่ไหวแล้วเพราะข้อเคอก็จะไม่ค่อยไม่ค่อยสมบูรณ์ลาบราดอร์เนี่ยชื่อมันมาจากทะเลสาบลาบราดอร์ครับ เพราะนั้นด้วยพันธุกรรมของเขาเนี่ยเขาเป็นสุนัขที่ชอบน้ำอยู่แล้วครับ สำหรับอาหารเนี่ยตอนเด็กๆเนี่ยก็จะหลายมื้อก็จะสี่มื้อห้ามื้อนะครับแล้วก็ค่อยๆลดจำนวนลงจนสุดท้ายสุนัขใช้งานแบบนี้เราจะกินอาหารแค่มื้อเดียว
วันละมื้อ
ต่อวันในเรื่องของอาหารก็เลยมีมุมของการ maintenance ให้ร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงนะครับแล้วก็จะมีในเรื่องของธุรการก็คือทำให้เราขนย้ายอาหารหรือขนย้ายสุนัขไปพร้อมๆกัน สุนัขทหารเนี่ยในหน่วยสุนัขทหารเราเนี่ยจะมองสุนัขทหารเหมือนเหมือนเพื่อนครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเพื่อนร่วมรบเราเสียชีวิตไปไม่ว่าจะกรณีใดก็ตามเนี่ยเขายังคงมีคุณค่าทางจิตใจพวกเราเชิญวิญญาณทั้งหมดนะครับให้มาอยู่ด้วยกันพี่น้องกันก็เลยทำตรงนั้นเป็นสัญลักษณ์ของทั้งหมดไว้ก่อนนะครับแล้วก็ทุกตัวก็จะถูกฝังไว้ใต้แผ่นหินเนี่ยครับ